สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ 9 isme นะคะ วันนี้นะคะจะมาเปิด portfolio นะคะสำหรับการสอบเข้าของเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ รอบที่ 1 นะคะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าผลงานเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็บอกก่อนเลยว่าไม่มีสอบ IELTS TOEIC อะไรใดๆทั้งนั้น คือข้างในคือไทยจ๋าๆเลย แล้วก็ถึงแม้มีสอบภาษาอังกฤษแต่ว่าเป็นการสอบภาษาอังกฤษฟรีด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะมาแนะนำให้สำหรับใครหลายๆคนที่จะสนใจจะสอบเข้าในส่วนของรอบที่1เนาะของเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งก็ขออนุญาตดูโพยไปด้วยแล้วกันนะคะทุกคน ก็คือเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเรื่องของการเปิด portfolio แล้วก็การสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งในส่วนของการสัมภาษณ์เนี่ยเราก็ได้รวบรวมจากพี่ปีก่อนๆที่เรารู้จักมาในของปี 66 แล้วก็รวมกับตัวของเราเองที่โดนสัมภาษณ์ด้วยนะคะทุกคน มาเริ่มกันที่การเปิด portfolio กันก่อนเลยเลยกันเนาะ อย่างแรกเลยนะคะทุกคนหน้าแรกของเรานะคะก็คือเป็นชื่อของเราหน้าของเราค่ะ ซึ่งขออนุญาตปิดไว้นะทุกคนรู้สึกเขินหน้าตัวเองมากโอเคหน้าแรกก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ก็ถือว่าเอาไป adapt apply กันเลยกันเนาะของหน้าต่อมาค่ะทุกคนก็เป็นประวัติส่วนตัวนะคะ ซึ่งในหน้านี้เหมือนเขาจะมี request มาอย่างหนึ่งนะ เรื่องของความสามารถด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เราก็ใส่ไปเลยว่าเราถนัดคอมพิวเตอร์อะไรของเราก็ใส่พวก Microsoft Word PowerPoint Excel เล็กน้อยอะไรอย่างงี้ก็ใส่ไปนะคะแล้วก็จริงๆอะถ้าใครมีสอบ TOEIC หรืออะไรสักอย่างที่เป็นวัดระดับภาษาอังกฤษอะจะดีมากๆ เพราะว่าเขาเขียนวงเล็บว่าถ้ามีนะคะ แต่ว่าเราไม่มีค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ เราก็ใส่ไปก็จริง แต่เราจะใส่เป็น EF Certificate นะคะ ก็คืออันนี้มันเป็นเว็บสอบเหมือน feel CEFR ได้ไหมนะเออก็น่าจะได้แหละมั้ง แต่ว่าเป็นแบบสอบฟรีนะคะ ทุกคนก็เราก็เลยไปลองสอบมาก่อนแบบสอบเผื่อไว้ก่อนนะคะ อย่างน้อยก็ใส่ไปให้เขารู้ว่าเราก็ไปวัดระดับภาษาอังกฤษตัวเองมาเหมือนกันนะ ก็แนะนำว่าให้สอบเผื่อมาไว้ก่อน ก็มีรายละเอียดเบอร์ติดต่ออะไรต่างๆ แล้วก็ความสนใจ ในส่วนนี้อยากให้ทุกคนใส่มากเลยนะ มันจะได้เหมือนแบบเพิ่มความสนแบบให้เขารู้ว่าโอ้เราสนใจในอันนี้นะอะไรเงี้ย ในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ต่ออย่างที่บอกไปว่าถ้ามี ระดับภาษาอังกฤษอะจะดีมากๆ เพราะว่ารุ่นพี่เราปีที่แล้วก็แนะนำมาเหมือนกันแต่เราไม่มีนะคะ แต่เราใส่เป็นอันที่เราไปสอบฟรีในอินเทอร์เน็ตมานะทุกคน ก็ลองเอาไป adapt ดูแล้วกัน ต่อมาก็เป็นประวัติการศึกษาหน้านี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ใส่ไปว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็จดหมายแนะนำตัวนะคะ หน้านี้เนี่ยก็คือ อ๋อจะบอกลืมบอกเลยว่าทางเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เขามีpattern บังคับนะคะ เรื่องของ portfolio เพราะฉะนั้นนะคะในการทำพอร์ตไม่ถูกก็เขามีระบุบังคับมาให้อยู่แล้วให้ทำตามนะคะ ทุกคนแนะนำว่าให้ทำตามเพราะพี่ปีที่แล้วเราก็บอกเหมือนกันว่า ถ้าเขาสั่งอะไรมาให้ทำแบบนั้นนะคะ พยายามอย่าทำนอกเหนือ ก็มีการเขียนจดหมายแนะนำตัวไปนะคะ ว่าเรายังไงมีเหตุผลอะไรต่างๆ นานาอะไรอย่างนี้ก็ใส่ไปนะคะ ทุกคนมาส่วนในหน้าของเกียรติบัตรนะคะ ในส่วนของเกียรติบัตรนะทุกคนอันนี้ก็ทำอะไรมาก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยแบบใส่ไปเลยแบบเน้นอันที่มันแบบหลักๆ แล้วก็เด่นๆนะคะ แบบไม่ใช่ว่าอันไหนที่รู้สึกว่ามัน ไม่จะใส่อะไรแล้วไม่เอานะทุกคนเราต้องพิจารณาว่าเราใส่แล้วมันคุ้มกับการที่จะช่วยกระตุ้นที่เราแบบมีสิทธิ์ที่จะได้สอบสัมภาษณ์ไหมนะโอเค ซึ่งบางคนจะมีคำถามว่าหนูไม่ใช่เด็กสอวนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่เป็นไรนะทุกคนสมัครไปเลยทำไปเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นพี่บางคนที่เรารู้จักเนี่ยเขาก็เป็นเด็กสอวนนะคะ หรือว่าพี่ที่เราไป Open House ก็เป็นเด็กสอวนเหมือนกัน แต่เราไม่ใช่เด็กสอวนนะคะ แต่เราก็สอบสัมภาษณ์ผ่านได้นะคะ ทุกคน ปุ๊บเราก็มีการเขียนปพเกรดของเราเข้าไปนะคะ ว่าเกรดของเราเท่าไหร่โดยการใส่หลักฐานอะไรแบบนี้ไปนะคะ ทุกคนแล้วเราก็เพิ่ม detail ความแบบฉันรักธรรมศาสตร์เพราะว่าธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนนะคะ ก็คือแบบเออชอบก็เลยใส่เข้าไปอะไรอย่างนี้ มีในส่วนของหนังสือแนะนำตัวผู้สมัครอันนี้จะให้เป็นเหมือนคุณครูของเราเป็นคนเขียนให้ทั้งหมด 2 คน 2 ใบนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวทางธรรมศาสตร์เขาก็มีให้ปริ้นนะทุกคนก็ไม่ต้องห่วงเขาก็จะมี pattern ให้แล้วก็ไปปริ้นเลยโอเคนี้เราจะเป็นสิ่งที่หลักมากๆแบบหลักมากๆนะคะ ทุกคนก็คือ มันจะเป็นเหมือนให้เราเขียนเรียงความ ซึ่งแต่ละปีก็จะให้ topic ไม่เหมือนกัน ซึ่งสำหรับปี 67 ของเรานะคะ เขาได้ให้โจทย์มาก็คือเราจะแก้ปัญหาความยากจนกันได้อย่างไร ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าตอนที่อ่านรอบแรกอะเครียดมาก เพราะว่าไม่รู้จะเขียนอะไรยังไงดี แต่ว่าแบบโอเค เราต้องตั้งสติแล้วก็ไปปรึกษาครูที่ปรึกษา แล้วก็เราจะเขียน pattern ประมาณนี้ได้ไหม เราจะเขียนเกี่ยวกับอะไร แต่ก่อนที่เราจะเขียนเนี่ยเราก็คิดก่อนนะว่าแบบว่าปัญหานี้มันเกิดมาจากอะไร มีที่มาอะไรอย่างไง ก่อนที่เราจะมาเขียนนะคะทุกคน ต่อมาค่ะหน้าที่ 11 ได้ไหมนะ น่าจะ 11 แหละ โอเค ในส่วนนี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของเอกสารหลักฐานแบบเพิ่มเติมในการเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งในส่วนนี้เราใส่เข้าไปนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่เรากลัวว่าพอร์ตของเรากรรมการจะรู้สึกมันไม่โดดเด่น เราก็เลยใส่เพิ่มไปโดยการที่เราก็เขียนว่าระดับที่ 1 เราไปทำอะไรบ้าง ระดับที่ 2 3 4 ไปเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบมีความเกี่ยวข้องกับคณะให้ได้มากที่สุดนะทุกคน เราก็เขียนไปว่าเราเคยเข้าค่าย เราเคยแข่งคณิตอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใส่ไป ถึงแม้มันจะไม่ใช่แบบระดับชาติหรืออะไรก็ตามมาทุกคน ทุกคนก็ใส่ไปเลยนะ มันจะได้เพิ่มความแบบโอ้ attractive ในตัวเราของเราด้วย เพราะฉะนั้น fighting นะคะทุกคน เสร็จแล้วก็อย่าลืมใส่หลักฐานด้วยว่าอันที่เรากรอกเมื่อกี้ หลักฐานเป็นแบบอะไรบ้างแบบใบ certificate ไหมรูปถ่ายอะไรอย่างนี้ในการที่เราแข่งขันไหมนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็หมดแล้วสำหรับเปิด portfolio นะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามตัวไหนก็ DM มาหาเราได้นะคะทุกคน ซึ่งมาในส่วนของ part ถัดไปดีกว่าก็คือการสัมภาษณ์ ขออนุญาตดูโพยเหมือนกันลืม เพราะว่านี่ก็จดของพี่ปีที่แล้วที่เคยบอกเรามา แล้วก็พี่ใน Twitter นะคะ ที่เราแบบไปสอบถามเข้ามาแล้วก็ตัวของเราเองที่เราไปโดนสัมภาษณ์มา ซึ่งบอกเลยว่า ร้องไห้หนักมากนะคะเราสัมภาษณ์เสร็จคือเราตอบไม่ดีเลยสำหรับตัวเราเองแล้วก็ตอบผิดด้วย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนแบบมันเศร้ามากไงทุกคนมัน negative ไปหมดเลย โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาบอกเลยว่ากรรมการสัมภาษณ์อะไรบ้างนะคะ ของเราแล้วก็ของพี่ปีก่อนๆที่เรารวบรวมมาให้เลยกันเนาะสำหรับคำถามนี้ก็รู้สึกว่าเป็นคำถามทั่วไปที่ทุกคนน่าจะอันนี้มาเนาะก็คือ แนะนำตัวทำไมถึงอยากเข้าอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง ก็มีสำหรับบางคนที่แบบว่าได้เกรด4เขาก็อาจจะถามว่าทำไมเรียนได้เกรด4อะไรแบบนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ list ไว้ข้างๆเลยกันว่ามีคำถามว่าอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เอามาจากพี่ใน Twitter ด้วยที่เราถามแล้วก็พี่ที่เรารู้จักด้วยนะคะ ก็เอามายำๆรวมกันนะคะ ถ้าพี่เขามาดูคลิปนี้หนูก็ขออนุญาตนะคะ ถ้าเข้ามหาลัยแล้ว แบบถ้าไม่ได้ A จะทำยังไงหรือว่าพูดยังไงให้คนอยากเรียนเศรษฐศาสตร์ จะพูดยังไงให้คนไม่อยากเรียนเศรษฐศาสตร์ แล้วก็ คิดว่าประเทศไทยน่าอยู่ไหม ถ้าเราจะพูดยังไงให้คนที่อยากย้ายประเทศเนี่ยไม่อยากย้ายประเทศแล้วจะทำยังไงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ของเราที่เราจำได้ก็มีถามเรื่อง economic issue ก็คือปัญหาเศรษฐกิจไทยว่าแบบว่ามีปัญหาอะไรไหม ซึ่งจะบอกว่าตอนนั้นในหัววุ่นวายมากจะตอบเงินดิจิตอลแต่ในหัวก็แบบเงินดิจิตอลมันเกี่ยวกับอะไรกับเศรษฐกิจเจนนี่ก็แบบว่าเฮ้ยมันก็อาจจะเกี่ยวก็ได้นะเพราะมันหลังเลือกตั้งคือในหัวมันตีไปหมดเลยทุกคนถ้ารุ่นพี่คนไหนมาดูคลิปนี้อาจจะแบบงงๆกับคำตอบของหนูหน่อยแต่ว่า สุดท้ายหนูก็ตอบไปว่าปัญหาความยากจนไปนะคะเพราะในหัวแบบมันสถานการณ์ตอนนั้นนะทุกคนคือมันแบบมันตื่นเต้นมันอะไรไปหมดเลยนะทุกคนแล้วของเราก็คือเกรดภาษาอังกฤษอะไม่ได้เยอะมากประมาณ 3.7 หรือ 3.8 ประมาณเนี้ย เขาก็บอกว่าทำไมภาษาอังกฤษเราได้น้อยจัง <laughs> ทำไมเกรดภาษาอังกฤษเราได้น้อยจังเราก็แบบพูดไปแล้วเขาก็ถามว่าเราจะ improve เราจะพัฒนาตัวเองอย่างไรเราก็บอกว่าเราจะแบบไปเรียนเสริมเราจะไปตั้งใจทำนู่นนี่นั่นเพิ่ม แล้วก็เขาก็ได้พูดว่าทำไมเกรดมันเริ่มลดลงเรื่อยๆเพราะว่าตอนม.6 เกรดเราเริ่มลดเพราะว่าเรียนยากขึ้นนะคะทุกคนแบบไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วเครียดหลายๆอย่างด้วยเกรดก็เลยลดลงไปนะคะ ซึ่งเราก็ตอบไปว่า <laughs> ช่วงนี้โน่นนี่นั่นหรือแบบอะไรเงี้ยก็ตอบไปนะคะทุกคนเสร็จแล้วค่ะของเราก็มีถามให้คิดแคลคูลัสค่ะทุกคนซึ่งบอกเลยว่าเราคิดแคลคูลัสผิดค่ะเดี๋ยวเราจะมีโจทย์มาให้ทุกคนอาจจะงง ก็คือเขาจะถามว่ามีอาจารย์ถามว่า ax บวก b พอ diff แล้วจะเป็นเท่าไหร่ เราก็ diff ไปค่ะซึ่งเรา diff ผิดค่ะกลายเป็น a บวก b ค่ะซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันต้องคือ a เฉยๆใช่ไหมคะทุกคนคราวนี้ค่ะอาจารย์เขาก็ถามรอบที่2ค่ะโดยมีสมการมาให้เหมือนเดิมจะเป็นสมการ ax กำลังสองบวก bx บวก c ให้เรา diff อีกครั้งซึ่งใช่ค่ะ เรา diff ว่า 2a บวก b และบวก c ค่ะซึ่ง มันผิดใช่ไหมคะทุกคนมันผิดค่ะคือแบบแล้วอาจารย์ก็สุดท้ายนะครับอาจารย์ก็บอกเลยว่า จริงๆแล้วมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะ เราก็แบบ จริงด้วยในหัวคือตอนนั้นแบบช็อกมากแล้วก็บอกตัวเองว่าจริงว่าทำไมคิดไม่ได้อะทำไมแบบเตรียมมาแล้วแบบคือเราฟังคำแนะนำมาจากรุ่นพี่ปีก่อนให้แบบเตรียมเรื่องการคิดแคลมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือเราเตรียมมาแล้วแต่เรากลับพอเจอเขาจริงๆเรากลับทำไม่ได้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราร้องไห้แล้วก็เครียดมากๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราคิดผิดเขาอาจจะตัดสินว่าเอ้ยฉันคิดผิดแค่นี้คิดไม่ได้หรือเปล่าในหัวคือคิดไปไกลมากนะคะทุกคนแต่สุดท้ายนะคะพอสัมภาษณ์เสร็จก็ไม่มีอะไรแล้วก็ แซดค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ ผลประกาศออกมาก็คือผ่านสัมภาษณ์นะคะทุกคน แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราได้ฝึกสัมภาษณ์เนาะแล้วก็ใครที่แบบคิดว่าตัวเองอาจจะแบบไม่ได้อะไรเงี้ยให้ลองไปก่อนนะคะ ไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้าเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ ก็มีอะไรมาสอบถามกันได้นะคะ ทุกคนถึงแม้ว่าวันที่ถ่ายคลิปวันนี้เราจะรอ TCAS รอบที่ 3 นะคะ ทุกคน ซึ่งปี 67 เป็นปีที่อะไรก็ไม่รู้ของทปอมากๆนะคะ ก็คือโอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ น้องๆ คนไหนที่อยากจะสอบถามอะไรเราก็สามารถทัก IG มาได้เลยนะคะ คลิปวันนี้นะคะก็มีแค่นี้นะคะแล้วค่ะ บ๊ายบาย